สวัสดีจ้าพี่น้องจ้านะคะมื้อนี้เจสิพาพี่น้องมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ ขนาดจิ๋วแบบนี้เลยค่ะนะคะเราจะใส่ริบบิ้นแค่นิดเดียวค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งอุปกรณ์การเตรียมงานเตรียมการพับกันเลยจ้านะคะเราจะเตรียมนะคะกรรไกรแล้วก็เหรียญบาทแล้วก็ริบบิ้นนะคะริบบิ้นแนะนำให้เป็นตาละข้างเด้อพี่น้องเพราะว่าตาละข้างนี่มันสิมีความ พอดีในการสำหรับริบบิ้นความแข็งความอ่อนนี่สิพอดีนะคะใส่เป็นเบอร์2ค่ะตัดความยาวมา4เซนเด้อพี่น้องนะคะความยาวอยู่ที่30เซนนะคะความยาวอยู่ที่30เซนนะคะเราจะตัดปลายนะคะตัดปลายแหลมมาแบบนี้ค่ะตัดปลายแหลมมานะคะทั้งสองด้านแบบนี้เลยนะคะแล้วเราสิพับนะคะเราสิพับจากมุมตัวนี้ปลายเส้นตัวนี้มาหาตรงส่วนพับนะคะประมาณ10เซนเด้อพี่น้องเด้อนะคะประมาณ10เซนค่ะนะก็สิประมาณนี้นะคะ10เซนนะคะ ก็สิประมาณนี้ค่ะบีบกดนะคะบีบกดให้เป็นรอยพับนะคะบีบกดให้เป็นรอยพับแบบนี้เลยนะคะเราจะได้มาในลักษณะนี้ค่ะนะคะจะได้มาในลักษณะนี้นะคะแล้วเราจะมาพับฐานสีกันค่ะพี่น้องนะคะพับฐานสีนะคะเราสิเอามาเส้นหนึ่งสก่อนจะเอานะคะ ปลายสั้นขึ้นไว้ข้างบนค่ะนะแล้วนำเส้นที่2มานะคะนำเส้นที่2มาคล้องกับเส้นที่1ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเอาเส้นที่3มาคล้องกับเส้นที่2ค่ะ นี่ค่ะนะคะแล้วเราจะนำเส้นที่4มานะคะ นำเส้นที่4มาสอดเข้าช่องของเส้นที่1แบบนี้ค่ะแล้วเราจะเอาบ่วงของเส้นที่4นะคะคล้องเอาเส้นที่3ขึ้นมาค่ะนะคะ แบบนี้เลยค่ะแล้วก็ดึงค่ะพี่ นะดึงค่ะ ดึงจัดให้เข้าที่นะคะให้ตรงห้อยพับของเฮานั่นเขาล็อกพอดีแบบนี้ค่ะนะคะ นี่ทั้ง4เส้นเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะ นี่จะได้ในลักษณะนี้เนาะค่ะ ดึงให้กระชับนะคะดึงให้กระชับนะแล้วเราจะนำเหรียญบาทนะคะเอาสินำเหรียญมาวางใส่แบบนี้เนาะค่ะ จะนำเหรียญมาวางแบบนี้แล้วเราจะพับล็อกเหรียญค่ะนะในการพับล็อกเหรียญนั้นเราจะเอาเส้นด้านขวามือพับลงไปค่ะไปทางด้านซ้ายมือแบบนี้เนาะค่ะแล้วเราจะเอาเส้นด้านล่างนะคะพับขึ้นข้างบนนะคะ แล้วเราจะเอาเส้นด้านซ้ายมือพับมาด้านขวามือ แล้วจะเอาเส้นด้านบนนะเส้นนี้เด้อพี่น้องนะสอดเก็บลงมานะด้านล่างค่ะนะ แล้วดึงให้กระชับแล้วบีบกดให้แน่นนะคะ บีบกดให้แน่นแบบนี้ค่ะนะแล้วพลิกกลับด้านนะคะ แล้วพลิกกลับด้านนี่พลิกกลับด้านแบบนี้ค่ะที่นี่จะเป็นขั้นตอนการนะคะพับเก็บอีกรอบนึงค่ะนะคะโดยการเอาเส้นทาง ขวามือสอดไป นะช่องด้านซ้ายมือแล้วดึงค่ะนะ ดึงให้กระชับนะคะ นะแล้วเอาเส้นด้านล่างนะสอดขึ้นข้างบนค่ะ นี่ค่ะ แล้วเอาด้านซ้ายมือนะสอดมาดังด้านขวามือค่ะ นะ แล้วด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ แล้วบีบกดค่ะ บีบให้แน่นค่ะ นะคะแล้วเราจะใส่กรรไกรนะคะตัดค่ะตัดเส้นสั้นออกไปเลยนะคะ ตัดออกไปทุกเส้นเลย นี่ค่ะ บ่ต้องตัดชีดก็ได้เด้อพี่น้องตัดให้มันเหลือจากประมาณจากอันมิลหนึ่งนะคะ นี่ค่ะให้มันเหลือจากมิลหนึ่งแบบนี้แหละนะคะเราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะแล้วเราจะพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านปุ๊บนะคะ เราก็จะมีนะลักษณะแบบนี้ให้เราจับนะเส้นด้านขวามือนะคะแบบนี้เลยนะคะโค้งค่ะนะโค้งนะคะโค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วเอาปลายส้นมัน เอาปลายส่วนมันนี่เนี่ยโค้งให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ให้เป็นกลมๆแบบนี้แล้วเอาปลายส่วนเสียบลงในช่องนี้ค่ะ นะเสียบลงไปเลย นะ บ่ต้องดึงแน่นค่ะเอาซ้ำนี้ก่อนนะคะพลิกไปค่ะ เอาเส้นขวาด้านล่างนะคะด้านนี้นะโค้งค่ะ นะโค้งแบบนี้แล้วสอดค่ะ นี่ค่ะ พลิกกลับไปค่ะ เอาเส้นด้านล่างค่ะโค้งค่ะ โค้งนะแล้วใช้ ปลายแหลมสอด ลงช่องค่ะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยดึงพอประมาณก่อนอย่าดึงให้กระชับนะ เส้นด้านล่างค่ะนะคะโค้งค่ะโค้ง โค้งแล้วเอาปลายนะ เสียบสอดลงด้านล่าง นี่ค่ะมันจะมีช่องอยู่ด้วยแม่นะแบบนี้เด้อแล้วดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเราจะค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึง นะเพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นเกสรนะเราบ่ต้องดึงลงค่ะเอาดึงลงพอให้มันเป็นบวง กลมๆพอดีงามนะคะ นะไม่ต้องดึงให้แบนค่ะ ไม่ต้องดึงให้แบนนะคะนี่ค่ะ นะคะให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยตัวใดที่มันบ่ทอหมู่เราก็ดึงให้มันทอหมู่นะคะดึงให้มันทอหมู่ตัวใดมันแบนโพดนะคะเราก็เฮ็ดมาพองๆให้มันพองๆนะคะลักษณะนี้ค่ะแล้วเราจะพลิกกลับนะ พลิกกลับมานะคะ พอพลิกกลับมาแล้วนะเอาเส้นด้านล่างนะคะทำเส้นด้านล่างนะคะม้วนลงไปข้างล่าง แล้วนะบิดกลับมาให้มันเป็นตัวอยู่แบบนี้ นะให้เป็นตัวยูแบบนี้นะคะเด้อนะแล้วเราจะนะคะสอดนะคะเส้นตัวนี้ไป ในช่อง เนี่ยช่องข้างๆนี้เราใส่นิ้วมือดันนะคะดันเส้นตัวนี้นำ เพื่อว่าบ่ให้เขาถอยหลังนะคะบ่ให้เส้นเขาถอยหลังนะแล้วดึงค่ะ นะคะให้ได้ประมาณนี้แล้วพลิกค่ะ นะแล้วโค้งคือเก่าค่ะโค้งให้เป็นตัวยูคือเก่าแบบนี้ค่ะนะแล้วสอดค่ะสอดแล้วดันค่ะ นี่ค่ะ นะเส้นถัดไปทำเหมือนกันนะเส้นข้างล่างโค้งค่ะ และสอดค่ะ สอดให้มันโผล่เห็นไหมคะ ดึงค่ะ ดึงแค่นิดเดียวก่อน อีกเส้นสุดท้ายค่ะโค้งค่ะ โค้งแล้วสอดค่ะ สอดให้มาโผล่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะพลิกกลับมานะที่ได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะนะซึ่งเขาจะเป็นกลีบดอกนะคะตัวนี้จะเป็นกลีบดอกตัวนี้จะเป็นเกสรนะคะแล้วเราจะมาแต่งนะดึงเส้นข้างล่างนะคะกระชับนะกระชับตัวกลีบดอกเนี่ยนะ สิเอาซำใดนะเฮาสิเอาให้เขาชิดเกสรหรือบ่ชิดอันนี้แล้วแต่ความมักนะแล้วแต่ความมักของเฮาว่าเฮาสิจัดซำใดนะคะ หรือจะให้มันห่างแหน่จักหน่อยจังซี่ก็ได้ค่ะนะ เอาให้พอดีสำหรับสายตาเราบอกว่าสวยนะก็หยุดนะคะ นะ ที่ได้ลักษณะนี้นะคะตัวใดที่มันชิดเกินไปก็ถอยออกไปค่ะนะตัวใดมันห่างเกินไปเฮาก็ยับเข้ามานะคะ นี่ค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะตัวไหนไม่พอดีสามารถขยับได้นะคะสามารถขยับได้ นะคะถ้าพอดีแล้วโอเคแล้วนะคะเราก็พลิกกลับค่ะ นี่ค่ะ พอพลิกกลับปุ๊บนะคะ เราจะสามารถจับเส้นด้านขวามือนะเราจะจับเส้นด้านขวามือนะเพื่อจะพับเก็บค่ะนะม้วนไปนะคะด้านซ้ายมือแล้วม้วนกลับขึ้นมาให้เป็นเกลียวหนึ่งเกลียวค่ะนะแบบนี้นะแล้วใช้ปลายแหลมสอดลงในช่องด้านล่างนี้ค่ะนี่เด้อนะ สอดลงไปเลยนะ มันจะสอดยากแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันสั้นแล้วนะคะ สั้นแล้วนะคะ นี่นะสอดให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เส้นถัดไปค่ะนะคะ ม้วนนะคะ ม้วนไปด้านซ้ายมือแล้วหมุนกลับมาให้เป็นหนึ่งเกลียวแล้วสอดค่ะนะเราสามารถนะคะลบตัวนี้ลงก็ได้ค่ะนะลบตัวนี้ลงก็ได้ถ้ามันเคียงนะถ้ามันเคียงเด้อ พับหลลงไปก่อนนะ แล้วสอด นะ สอดมาให้มันโผล่ นี่ค่ะ นะ เส้นตัวนี้หมุนค่ะ หมุนและสอดค่ะตัวนี้ถ้าคันมันเคียงพับลงจังซี่นะคะบีบลงอย่างนี้ได้เลย นะคะ เพราะว่ามันจะสอดยากเพราะว่า ริบบิ้นมันเริ่มสั้นแล้วนะคะ สอดมากค่ะ สอดให้มันโผล่มาเด้อพี่น้องเพราะว่ามันสั้น สอดมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะ แล้วก็สอดค่ะ นะทำให้ครบนะทั้งสี่มุมเลยนะบิด แล้วก็สอดค่ะ นี่ เอา สอดยากสอดเย็นอยู่มันสั้นนะแล้วดึงค่ะนะดึง นะ ดึงปรับ นะดึงปรับ เฮาสิเอาแบนส่ำใดหรือว่าเฮาสิเอาพองส่ำใดอันนี้จัดไปได้เลยนะคะ จัดไปสามารถจัดไปได้เลยนะ นะประมาณนี้นะคะ พลิกกลับไปนี่ค่ะ นะจะเป็นลักษณะนี้นะคะทีนี้เราก็ตัดเลยค่ะนะไอ้ที่โผล่มานี่ตัดทิ้งเลย นะคะ ตัดทิ้งเลย การตัดระวังเด้อนะคะระวังมันจะไปถูกเส้นริบบิ้นตัวอื่นนะคะเบาๆนะคะถ้าตัดโดนริบบิ้นตัวอื่นก็คือจบเลยค่ะมันจะพังเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ นะคะพลิกกลับค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเหรียญโปรยทานนะคะ ทำง่ายๆนะคะประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะนี่ค่ะ นะคะ สามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะใครสนใจนะคะก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะนะคะฝากกดติดตามช่องโจอี้ ชาแนลค่ะพี่น้องจ้านะคะเดี๋ยวเราจะไปพอกันคลิปใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ